ก็อยากรู้ว่าถ้าแบบเอาไป ร้องตามที่ต่างๆ แล้วแบบเพลงนี้ไม่ทำผมโดนช้อนแกงจริงๆพี่สวัสดีครับ เออวันนี้ผมจะไปแบบอยากเต้นอยากโดนช้อนแกงนะครับพี่ว่าผมน่าจะโดนแบบหน้าหน้าโดนช้อนมั้ยตอนเนี้ย หน้าแบบโดนแบบโดนกระทืบนะพี่อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 
คำเตือน คลิปต่อไปนี้อาจจะมีภาพเสียงเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่เป็นสติหลอนเพราะดูดม้าสูบกัญชา พร้อมแล้วก็ไปดิไอ้ครับ กดซับให้หน่อยครับ
สวัสดีครับทีนี้เราเข้าสู่ช่อง Poomitus Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือวันนี้ผม ได้ฟังเพลงของแจ็กแปปโฮนะครับ ผมรู้สึกชอบมากเลยเพลงอยากโดนช้อนแกงอะอยากรู้ว่าถ้าแบบเอาไป ร้องตามที่ต่างๆ แล้วแบบเพลงนี้ไม่ทำผมโดนช้อนแกงจริงๆหรือเปล่านะครับเฮ้ยเป็นยังไงกันก็เตรียมไปรับชมกันนะครับผมแต่คือตอนนี้ผมจะไปแต่งตัวก่อน เพราะว่าชุดนี้มันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเฟี้ยวนะครับเดี๋ยวผมไปแต่งตัวกันนะตามออกมา Let's go นี่คือที่แต่งตัวของเรา เป็นไง ถ้าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวแบบเหยียบเหยียบแทบลง
เอาจริงเหรอวะแต่งตัว ต้องทาก่อน ทาเขาว่าทาโคลนเนี่ยมันดีต่อผิว
โอ้โห
อย่างแรก
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่คนนี้
เอาไม่ใช่โคลนนี้เหรอ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปโดนช้อนแกงกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ โอ้ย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 อย่างนี้มันก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย คนอะไรวะทำไมมีกลิ่นด้วย โอ้ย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 ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ แม่งเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ทาหน้าด้วยเลยทาหน้าด้วย
เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อเลย Let's go ไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแบบอยากเต้น เลยจะถามเขาพอได้หรือเปล่าพี่เอาละผมเอาเลยนะหนึ่งสองอยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 แจ็คแป๊บโฮ มาได้ไหมครับพี่ เอาอีกรอบครับพี่อีกรอบ อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 แจ็คแป๊บโฮ เตอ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 
ข้างหน้าเลยมาดิข้างหน้า
โอ้ยพี่ผมไม่เจอกันนานเลยพี่ก่อนกันก่อนกัน
เดี๋ยวกูเปิด
อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 แจ็คแป๊บโฮ เขาได้ไหมครับพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้
เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู อ่ะแป๊บนึงก็โดนตีแล้วไปดีกว่า ไปแล้วครับทุกคน
เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนร่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู ใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยาก หลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู
เท่นะเดี๋ยว โอ้โห เริ่มแข็งเลยนะเริ่มเริ่มตึงเลยแอะ ผมมาผมมาแบบอยากโดนช้อนแกงครับพี่โดนช้อนแกงอ่ะนี่ไงครับพี่ พี่พี่ผมงงพี่งงมาทำไมวะ แล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนร่วงอยู่ในไอซียู สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ หน้าผมนี่หน้าโดนช้อนแกงไหมครับพี่
อะไรนะครับ
หน้าผมนี่แบบหน้าโดนช้อนแกงนะหน้าแบบโดนกระทืบหรือเปล่าพี่
อ๋อไม่ครับ
เท่ไหมครับพี่
เท่ครับ
โอ้ยอย่างเท่เลยเดี๋ยวดู ครับผมผมไปพอกผิวมาครับ ไปพอกผิวมาก็เลยแบบเดินมาเดินมาเที่ยวตลาดครับพี่ คือตลาดนัดวันนี้ต้องสั่นสะเทือนพวกกูมา บอกเลยสั่นสะเทือนแน่นอนครับพี่น้อง สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อะไรวะ นี่ก็ได้ได้มุมแล้วได้มุมแถวนี้เลย แถวนี้เลยเส้นตรงนี้เลยเฟี้ยวเลย อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 แจ็คแป๊บโฮ เป็นไงบ้างครับเท่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน พี่ผมเท่ไหมครับพี่ ผมผมเท่ไหมผมไปพอกผิวมาครับ
โอเคเลย
พอดีครับตอนตอนตอนแรกผมขาวมากเลยผมก็เลยไปพอกผิวครับพี่ พี่ว่าผมน่าจะโดนแบบหน้าหน้าโดนช้อนครับตอนเนี้ย หน้าแบบโดนแบบกระทืบนะพี่
น่าโดนเปล่าวะโอ้
อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 แจ็คแป๊บโฮ เตอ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  อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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  พี่ได้ของพี่มาเต้นกับผมไหมครับพี่ เดี๋ยวต่อไปถ้ามาที่นี่เดี๋ยวเขาก็คงแบบกระทืบผมแล้วเขาไม่ให้ผมเข้าแล้วต่อไป
ไปน่าจะไม่ได้มาแล้ว
ไปน่าจะไม่มามาเข้าตาย มากระทืบตายก่อน ผมว่าผมก็เท่นะครับพี่เนี่ยทุกคนอยู่อย่างเท่เลยไม่มีใครมาผมแล้วเนี่ยปกติผมขาวจั๊วเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เลยแบบเอาโฟมมาทาเล่นไปได้แบบสะอาด พี่พี่ลองได้ไหมลองได้นะครับพี่แบ่งแบ่งกันใช้ สวัสดีครับพี่ ผมเท่ไหมครับพี่ ผมไปไปแบบไปฟอกผิวมานะครับดูตาเยี่ยมอ่องเลยครับพี่ พี่ขายอะไรครับ น้ำตาลสดนี่มีช้อนเอาไว้แกงไหมครับพี่ ช้อนแกงอะไรเงี้ยแต่โดนช้อนแกงว่ะตื้อตื้อ
อยากโดนช้อนแกงเนี่ย
ใช่ครับพี่แบบแบบแบบอยู่ๆแบบหลับลงไปเลยอะครับพี่
น้องก็อยากหลับ
แบบแบบแบบว่าทั้งตลาดแบบมารุมผมคนเดียวครับแต่ว่าผมไม่อยู่แล้วผมไม่มีที่อื่นก่อน นี่นะครับ น้ำตาลสด บ้านใครก็ไม่รู้บ้านแพ้วแพ้วใครก็ไม่รู้นะเนี้ยแสดงว่าแม่ค้าชื่อแพ้วทีนี้ แม่ค้าบอกอย่าให้มึงกินเพราะอย่างนี้แหละ เพื่อเป็นการตอบแทนผมจะเต้นให้ดูนะครับพี่อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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  เตอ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  แจ็คแป๊บโฮเตอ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 
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เตอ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 เฮ้ยพี่เขาเปียวว่ะโอ้โหพี่ต้องกอดผมไม่ได้พี่ พี่เขารังเกียจผมอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับเราเต้นให้ดูอีกรอบนะครับอยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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  แจ็คแป๊บโฮเตอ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 เอ้าโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงเหมือนกัน พี่เขาไม่มีช้อนแกงพี่เขามีแต่ไส้กรอกนะครับ น้ำตาลสดอร่อยอย่างนี้พี่อยากโดนช้อนแกงไหมครับพี่อยากโดนช้อนแกงไหมครับพี่
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่เอาน้ำไหนครับ
หมดอายุแล้วค่ะ
พี่ทำไมอะครับพี่
หมูพะโล้ค่ะ
พี่บอกเรื่องของกู โอ้ย มีถุงมือให้ด้วยถุงมือทานอส ปิ้ง อะไรวะหมูพะโล้อร่อยจุงเบย พี่ก็บอกว่าอยากให้เต้นดูหน่อยพี่พี่อยากแบบดูท่าเต้นแบบที่แบบสุดเท่ผมคือแบบคนมันเท่นะเต้นยังไงก็เท่ อ้าว ตามสิ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เตอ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 แจ็คแป๊บโฮเตอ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 พี่ไม่ได้กับผมแล้ว แจ็คเหนื่อย ขอบคุณมากนะครับพี่ พี่ก็บอกว่าอยากโดนช้อนป่ะ ตามไปสิ เหนื่อยครับพี่ ที่นี่คือ เอ้ย แล้วอยู่กรุงเทพไหมเหรอครับพี่ทำไมเป็นแกงนครปฐมครับข้าวแกงก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น่ากินจริงๆเลยน่าจะเอากลับไปทั้งหม้อเลยอะไรเงี้ย มาครับพร้อมกันนะครับพี่อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 แจ็คแป๊บโฮเตอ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 คือแบบตรงนี้แม่งช้อนแกงเต็มเลยอีกแป๊บนึงก็โดนตรงนี้แหละ ไปเรากลับบ้าน เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนร่วมอยู่ไอซียู อะไรอะครับพี่ มันคือเอ็นเหรอครับมันนี้ครับเฮ้ยดูดีน่ากินมากเลยอ่ะนี่
กลับบ้านไม่ต้องกินข้าวเย็นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
กินไม่รู้ว่าจะกิน
อ้าม อร่อยนะเนี่ย เหนียวนุ่มหนับเลยครับ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านลุงไม่สูง ทำไมวะลุงเตี้ยเล่นคนเดียวก็ได้ไม่ใครเล่นด้วยเลย
ครับผม
ไปต่อกันเลยครับทุกคน
ชิมได้ชิมได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับเขาเรียก ไปเห็ดโบราณ
เป็นยังไงนะครับพี่
มันเป็นทอดมันนะครับแต่ทางจังหวัดเขาเรียกปลาเห็ด
อ๋อ อ๋อไปโบราณ
เขาจะใช้ปลาซิวปลาสร้อยทำ
อ๋อ
มันจะเข้มข้นกว่าของกรุงเทพครับ
อ้าว ยัง ยังไม่ได้กินเลย อ้าว อร่อยมากครับพี่
มาไหมเนี่ยครับ ฮะ ถามถามอะไรพี่ครับ
อ๋ออยากโดนช้อนแกงครับอยากโดนช้อนแกงว่ะเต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 อ้าวไม่ใช่เหรอโอ้โห
ถามว่าไง
ไม่ใช่อะ อ๋อ พี่ไปพี่ไปพอกผิวมาเพราะก่อนพี่ตัวขาวมากเลยพอพี่ตัวขาวใช่ไหมพี่ก็เลยแบบว่าอยากแบบว่าดูแลตัวเองเพิ่มไงพี่ก็เลยไปพอกผิวมานี่เห็นไหมพี่พี่หล่อไหมพี่เท่ไหม
อยากขาวไหมอยากขาวไหมพ่อกับพี่บ้าง
เท่เท่เท่ อยากขาวโอ้น้องน่ารักจังเลยมามามาขอกันกันกัน โอ้ยน้องโอ้ เอฟ ซี มาอีกแล้ว โอ้ พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ทอดมันปลาเห็ดโบราณตลาดเดี๋ยวมาดูสายหนึ่งมาชิมกันได้นะครับถ้าเราชอบเราซื้อกลับไปได้ทั้งพวงเลย
ใช่ครับ
เยี่ยมมาก
ให้กินก่อนซื้อครับ
เยี่ยมมาก
ถูกใจแล้วค่อยซื้อ
เยี่ยมมาก อะไรวะครับผม โอ้ยอยากเป็น เอฟ ซี พี่เหรอโอ้โหนี่เป็น เอฟ ซี แล้ว เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนร่วมอยู่ ไอ ซี ยู ใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเอากลับบ้านดิครับพี่น้อง มะม่วงนี้ครับ มะม่วงนี้ถือถือได้ทุกที่นะเพราะว่ามันไม่หนักมันมะม่วงเบาอ้าวแม่ค้ารู้ทันมุกผมอีก นี่คือร้านมะม่วงน้ำปลาหวานมะม่วงเบาใต้นะครับผมใครที่อยากมาชิมก็มาชิมได้ที่ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งนะครับนี่นี่นี่ ร้านนี้เวลาผมมาผมก็กินบ่อย สวัสดีครับ อยากโดนช้อนแกงครับ อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 ผมเท่ไหมครับ นี่วันนี้พี่ทำน้ำไม่กินแล้วเว้ยอู้ สุดยอดไปเลยครับ นะครับ อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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  ได้มาแล้วนี่อยากโดนช้อนแกงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยแบบพาตัวเล่นแบบอยากโดนอยากรู้ว่ามันจะมีใครแบบกระทืบผมหรือเปล่าครับพี่ผมแบบอยากโดนแบบอยากโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมา
อยากโดนกระทืบต้องทาเลือด
ใช่ครับอยากแบบเลือดตกแบบเข้า ไอ ซี ยู เลยอะไรอย่างเงี้ย
นอนนอนนอนเดี๋ยวพี่เรียกแขกให้
เอาพี่คนเรียกแขกด้วยอยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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  ใส่แกมโบด้วย ครับเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะเอาเท่ไหมล่ะ ไม่มีใครเหมือนด้วยเป็นไงล่ะ ผมมากินที่นี่บ่อยนะเพราะว่าที่แถวนี้คือบ้านผมอะ คือแบบที่เนี่ยถิ่นผมแบบใครแบบใครใครเรียกชื่อผมมันก็รู้จักใช่ไหมครับ อ้าวเฮียเขาไม่รู้จักกูว่ะ
น้องน่ารักมาก น้องคนไหนเหรอคะ น้องโยงน่ารัก
นั่นไงเป็นไงล่ะคนมันมันเท่ครับพี่น้อง อันนี้ครับลำยองนะครับลำยองผัดขี้เมานะครับปกตินั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านนะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่ เราไปกันต่อกันเลยเราจะไปเต้นโกตีหน้าเซเว่นนะครับจะมีใครแบบกล้าช้อนแกงเลยหรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลยครับพี่น้องครับไป คือแบบว่าบอกเลยนะครับว่าใครเห็นเขาก็คิดว่ากูบ้าตอนเนี้ยคือแบบว่าใครๆก็บอกว่ามึงก็น่าโดนสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากให้อยากให้แบบคนอื่นแบบมากระทืบอ่ะหรือเปล่าครับว่านโจ้ที่ไปอยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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  อ้าวแจ็คแป๊บโอ้โหเตอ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 เต เตอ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 อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
มีอะไรอ่ะขยับไหวว่ะเอามาละเว้ย สวัสดีครับทุกคน ผมเทพนะครับน้องน้องเทพนี่นะ โอเค ไม่เอาเหรอ ไม่เอาพี่ไม่ไม่เท่เหรอ เออเราไม่เอาด้วย พี่ครับพี่ผมนะครับจะโดนช้อนแกง ไม่มีใครเต้นด้วยเลย เพื่ออะไรกันครับเนี่ย ไม่เอาพี่ไม่ไม่เท่เหรอ พี่ครับพี่ผมนะครับจะโดนช้อนแกง ล่าสุดก็จะบอกว่า เหงื่อแตกแล้วก็คอแหบเหลือเกินครับน้ำต้องเข้าแล้วอะไรเงี้ยน้ำต้องเข้าแล้ว พี่ครับพี่ครับผมเต้นดูไหมครับพี่ อยากโดนช้อนแกงว่ะเต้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 ไปกันเถอะพวกเรา พวกเราไปกันเถอะพวกเราหนีแล้วไปเร็วไป เดี๋ยวต่อไปครับเราจะไปเต้นกลางไฟแดงนะครับเราอยากรู้ว่าจะมีใครแบบ ที่โดนตำรวจล็อกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตำรวจจะมากล้าล็อกกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆแบบเดินมาแบบล็อกคอไปเข้าสนอะไรอย่างเงี้ยหยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกนะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
กูจะโกรธจนแบบคอแหกวะเนี่ยมีใครอยากมาตะโกนผมไหมครับพี่พี่ครับพี่ครับพี่มาเต้นผมครับพี่ พวกเราเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไฟแดงนะครับพวกเราไป let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันตรง สี่แยกไฟแดงแถววัดทอง ว้าว คือเดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงนั้นเห็นปะเออผมจะไปตรงนั้นแล้วผมก็จะขึ้นไปเต้นตรงเกาะกลางถนนตรงนู้นนะว่าแบบจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงเราก็ไปกันเลยพวกเรา ดูดิครับว่าจะมีแบบใครลงจากรถมาเพื่อกระทืบหรือเปล่านะครับ มา อยากโดนช้อนแกงว่ะเตอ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 
อยากโดนช้อนแกงว่ะ แจ็คแปปโฮ
เตอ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 
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
โดนช้อนแกงว่ะ เอาจริงๆนะเสียงเริ่มหมดแล้วตอนเนี้ย ว่าที่นี่ให้รู้ว่าใครคุม เรานี่มันเก่งจริงๆเลยนะ สวัสดีพี่น้องมาผ่านไปผ่านมาด้วยครับ อยากโดนช้อนแกงว่ะเออเออเออเป็นไงบ้างครับพี่เท่ไหมครับ อ้ออ้อ อ้อ อ้อ อะไรกันทำไมต้องเผาเป้านี้วะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เออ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 ผมเท่ไหมครับพี่เพิ่งไปทาผิวมาอย่างเฟี้ยวเลยตะโกนทั้งวันเจ็บคอมากเลยครับพี่พี่จะจะเป็นฟิวไหมครับ แบบลองกันดูนี่แบบ เวลานอนกันยังเบื่อพี่แบบแบบจะดูคนอื่นเต้นหรือเปล่า แล้วผมมาเต้นให้ดูอย่างเงี้ยเผื่อจะหายเบื่ออะไรเงี้ยไฟแดงเขาไม่กี่วินะครับอยากโดนช้อนแกงว่ะตืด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 เป็นไงบ้างครับพี่โอ้ยทุกคนไฟแดงกันเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไฟแดงแล้วเออ ไฟแดงมาแล้ว อะไรกันครับเนี่ย บ๊ายบายทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะแบบไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปต่อไปจะพาไปเกียนหรือตลกที่ไหนก็ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่นะครับผมคืออันนี้ผมจะไม่ค่อยไปหาใครเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดระบาดไงคือแบบเราจะเข้าไปในที่คนเยอะๆไม่ค่อยได้เออ ตอนนี้ก็ เป็นคลิปแบบเกรียนๆฮาๆอยู่รอบๆบ้านนี่แหละไม่มีอะไรมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ครับลุงครับ เอาแบ่งๆกันแบ่งๆกัน แบ่งๆกันครับผมเออ ขอให้อร่อยนะครับผมเออดูแลตัวเองนะครับผมคือได้มาฟรีนะ ก็เอามาให้แบ่งๆกันกินอีกอันนึงก็ไปให้แม่แหละอันนี้ก็เอาให้ลุงเขากิน คือแบบลุงเขานั่งอยู่กำลังนั่งอยู่ เราก็เลยเอาเข้ามาให้ใครจะมองให้ก็แล้วแต่นะ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ทำลงอะไรลงไปวะเนี่ย เละเทะไปหมด กลับมาหล่อเปรี้ยวเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม โคนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย